เขาคิดจั่งใดเขาเฮ็ดแนวใด เขาคือได้ผัวฝรั่งหึหมู่เจ้าอยากรู้บ่ สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้สิมาเว้าเรื่องอัน เฮ็ดจั่งใดเขาคือได้ผัวฝรั่ง เขาเฮ็ดแนวใดเขาจั่งอยากได้ เขาเป็นหยังเขาจั่งหาพ้อเขาเฮ็ดแนวใดมื้อนี้มาดามสิมาเว้าให้ฟังเด้ จากการที่มาดามได้ไปคุยกับอ่าซุม อันมาดามทั้งหลายนี่เนาะซุมมาดามหมาดำนี่ล่ะ <laughs> ที่อยู่ต่างประเทศทั้งหลายนี่ล่ะก็ซุมบ่ได้ผัวฝรั่งซุมกำลังสิเอาผัวฝรั่งก็ฟังไว้ก็ดีเด้อค่ะเด้อ หรือซุมผู้ชายก็ฟังไว้ ว่าเป็นหยังแม่หญิงไทยเฮาจั่งได้แล่นมา เอาผัวอยู่ต่างประเทศจั่งได้มาอยู่ต่างประเทศจั่งซี้แหมค่ะฟังไว้ก็ดีคือกันได้บ่เสียหลายค่ามันไปเจอกับพี่กับน้องกับลูกกับหลานเฮาเนาะฟังไว้ถ้าเป็นประโยชน์ก็สิได้ ไปคิดเบิ่ง ข้อยคุยกับทางอันซุมมาดามนี่เนาะเป็นหยังเขาคืออยากได้ผัวฝรั่งเขาเฮ็ดจั่งใดเขาไปไสสิมาเว้าให้ฟังบัดนี้ ก็คือว่าสาเหตุที่เขาอันแรกๆเลยนี่ซุมแม่หญิงไทยที่ได้ผัวต่างประเทศบ่จำเป็นต้องเป็นฝรั่งหรอกผู้ลางคนก็อาจสิได้ทั้งเอเชียผู้ลางคนก็อาจสิได้ผัวทั้งแอฟริกาทั้ง พุ่นก็เป็นได้แต่ว่าถ้าซุมหมู่เฮาถ้าหัวแดงผิวขาวเฮาเฮาก็สิเอิ้นฝรั่งเนาะ บัดนี้ล่ะ เป็นหยังจั่งได้ผัวฝรั่งจั่งได้ผัวต่างประเทศก็คือว่าเหตุผลนี่ แล้วก็ส่วนมากมาเมืองไทยนี่สิมีลูกติดเด้ค่ะซุมได้ผัวต่างชาตินี่ ข้อยคิดว่ามันเก้าสิบเปอร์เซ็นต์สิมีลูกติดมาลูกจากประเทศไทยลูกจากเมืองไทยเฮานี่ลูกคนไทยเฮานี่ล่ะติดมานำแล้วมาดามก็มีผู้หนึ่งคือกัน ลูกคนไทย เอ่อเป็นหยังซุมไทยเฮาจั่งอยากได้ผัวฝรั่งเนาะ เหตุผลก็คือว่าเบียนายผัวคนไทยพี่น้อง ผัวคนไทยนี่หนึ่ง มันกินเหล้าเมายาสองมันติดหมู่ติดพวกสามแล้วก็บ่รับรับผิดชอบลูกเต้าครอบครัว ไปนำหมู่นำพวกไปออดหลอดกินเหล้าเมายาบ่คิดว่าลูกเมียสิอยู่จั่งใดสิกินจั่งใดเขาเป็นห่วงเขาฮักเขาอั่น อ่าบ่อยากให้ไปกินหัวล้าน้ำบ่อยากให้ติดหมู่อย่างน้อยก็ให้ความสำคัญกับลูกกับเมียแหน่ให้ความรักกับลูกกับเมียบ่แม่นว่าเห็นลูกเห็นเมียเป็นของตายอยู่บ้านแล้วก็บ่ให้เกียรติเขาบ่คิดถึง อ่าความรู้สึกของเมียจั่งซี้แหมค่ะนี่ล่ะเหตุผลใหญ่เด้อที่ที่ ที่อั่นซุมแม่หญิงไทยเฮานี่ได้อยากอยาก เอาผัวฝรั่งก็ย้อนว่าซุมผู้ชายหมู่เจ้านี่ล่ะเป็นคนที่บ่มีความรับผิดชอบ เป็นคนติดหมู่ติดพวกเอาแต่เหตุผลเจ้าของบ่คิดถึงความรู้สึกของเมียว่าเมียสิรู้สึกจั่งใดหมู่เจ้าเฮ็ดแบบนั้น ผู้ใดฟังไว้แล้วก็เก็บไปคิดในเด้อพี่น้องซุมผู้ชายก็ได้ นี่ล่ะคือเหตุผลที่เขาหนีจากหมู่เจ้ามา เป็นหยังเขาจังเอามาเอาผัวฝรั่ง เพราะความรับผิดชอบของฝรั่งกับคนไทยเฮานี่มันแตกต่างกันแฮงเลยหนึ่งนะคะ ฝรั่งเขามีความรับผิดชอบนะ ลูกเมียลูกเต้าเนี่ย ถึงว่าวันหนึ่งอาจจะเลิกลากันไปเนี่ย การรับผิดชอบก็ยังอยู่ร่วมกันนะคะ แต่ผู้ชายไทยเฮาส่วนมากนี่เลิกแล้วก็เลิกเลย เอาลูกไปเลยก็มีลูกอยู่นำแม่เลยก็มีก็บ่ส่งเสียเงินทองก็บ่รับผิดชอบบ่ซอยกันจังซี่แหมค่ะ อย่าลืมว่าเฮามีลูกนำกันเฮาต้องรับผิดชอบร่วมกันเฮาสีกันแล้วก็ได้ลูกออกมาเล็กน้อยมันบ่ฮู้เลี้ยงนำมาเฮาต้องซอยกันเลี้ยงเด้ค่ะ ต้องซอยกันประคบประหงมลูกเต้าสั่งสอนเด้ค่ะบ่แม่นว่าเลิกกันแล้วก็ถิ่มไปเลย หรือว่าสาเหตุแม่ยิ่งที่อยากได้ผัวฝรั่งอยากหนีมาอยู่มีชีวิตที่ดีขึ้นก็จังซี่ล่ะค่ะก็เพราะว่าผัวคนไทยเนี่ยมันบ่มีความรับผิดชอบมันขี้เมามันมันบ่ดีเว้าซะง่ายๆเถาะซุมผู้ชายก็ฟังไว้เด้อค่ะเด้อบ่แม่นข่อยว่าเด้แต่ว่าส่วนมาก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แม่หญิงไทยที่เฮาได้ผัวฝรั่งได้ผัวต่างประเทศเพราะเหตุผลนี้ค่ะ คือผู้ชายหมู่เจ้าบ่มีความรับผิดชอบต่อชีวิตเขา ต่อชีวิตลูกหมู่เจ้า จบไปแล้วซุมอ่าผู้ชายไทยที่บ่มีความรับผิดชอบต่อลูกเมียเนาะกะมันก็เป็นจังซั่นล่ะค่ะ โอ้ยเสียเนี่ยก็หลุดลงหลุดลงไม้ก็หนัก นั่งอยู่ได้นั่งอยู่เทิงโซฟาเนี่ยสิไปถ่ายหม้องอื่นมันก็เสียงบ่ถึงพี่น้องก็เลยได้หูดเสียอยู่ขึ้นจังเสียโลด <laughs> บาดนี้ก็มาฟังอีกเด้อว่า เหตุผลที่สองทำไมผู้สาวบ้านเฮามียิ่งไทยเฮาเขาจังมาเอาผัวฝรั่งก็คือว่า เด็กๆบางคนที่มันขึ้นใหม่ๆ สมัยใหม่สมัยนี้ สมัยก่อนนี่เรายังไม่มีอินเทอร์เน็ต เรายังติดต่อทางโทรศัพท์แบบ Facebook แบบข้อความอย่างนี้กันไม่มีไลน์ไม่มีอะไรอย่างนี้นะคะ สมัยก่อนแต่ที่ได้ผัวฝรั่งคือเฮาก็ต้องแบบว่า อยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือก็คือว่าอยากได้ผัวฝรั่งเจ้าก็ต้องไปคลุกคลีอยู่หม่องมันมีฝรั่งถ้าเจ้าอยากได้ฝรั่งเจ้าไปอยู่พุ่นไปอยู่ทงนาเจ้าก็ได้ชาวนา ถ้าเจ้าอยากได้ฝรั่งเจ้าก็ต้องไปอยู่ดงฝรั่งนี่เขาเอิ้นเขาอยากได้ลูกเสือต้องเข้าถ้ำเสือเป็นประโยคนี้ค่ะ บานนี้สมัยก่อนน่ะเนาะคือว่าถ้าอยากได้ผัวฝรั่งเจ้าก็ต้องไปอยู่นำผับนำบาร์แล้วก็เจอกันจังซี่นะส่วนมากสิเป็นออกแนวกลางคืน บานนี้เด็กน้อยสมัยนี้นี่มันทันสมัย มันเกิดมารุ่นอ่าอินเทอร์เน็ตรุ่น ติดต่อกันได้ทั่วโลกไม่รู้ใครเป็นใครรู้จักกันไปหมดทาง Facebook ทางอย่างนี้นะคะ มันก็ทำให้ง่ายขึ้นสำหรับการที่จะคบหากับชาวต่างชาติ คบหากันกับ คนอื่นที่อยู่ไกลกันอย่างนี้ มันเป็นเรื่องง่าย ๆ มันแค่ใกล้กันนิดเดียวเลยค่ะ เพราะว่ามันมี ระบบสื่อสารก็คือโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์อะไรพวกนี้แหละค่ะ มันก็เลยง่าย ทีนี้เด็กสมัยนี้ที่มันได้ผัวฝรั่งกันเนี่ย มันก็เห็นตัวอย่างจากรุ่นแม่รุ่นพี่รุ่นป้าของมันว่าผัวคนไทยนี่มันบ่ดี เราเราเป็นตัวอย่างของเด็กนะคะ คือเราอยู่ทุกวันเด็กมันมองเราอยู่ทุกวันมันมันดูเรานะแล้วมันเรียนรู้แล้วมันจดจำนะคะ เราจะต้องเป็นตัวอย่างให้เด็กค่ะ ถ้าเราทะเลาะกันบ่อยๆ เด็กคนนั้นเกิดมาก็จะ ติด อยู่ในหัวคือก็ชอบแต่ทะเลาะ มันเป็นจังซี่เด้ค่ะ เขาเลยบอกว่าการที่จะให้เด็กเรียนรู้อะไร เราจะต้องทำเป็นตัวอย่างให้เขา โอเควันที่นี่เด็กน้อยซุมื้อนี่มันใหญ่มาเข้าวัยรุ่นมันมีอินเทอร์เน็ตมันติดต่อสื่อสารกับใครก็ได้ มันก็บ่จำเป็นต้องไปผับไปบาร์ แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ทุกวันนี้มันหาผัวกันทั้งทั้งเน็ตค่ะพี่น้อง หาเว็บไซต์หาคู่ในคุยกันไปทั่วโลกประเทศโน้นประเทศนี้อยากจะคุณคุณมีความคิดของเราของคุณอยู่อย่างนี้คือว่า กูอยากไปอยู่ประเทศนิวซีแลนด์จังสิอ่ะเราก็เข้าเว็บไปแล้วค่ะหาหาผู้ชายนิวซีแลนด์เราก็ดูซิคุยกันรู้เรื่องไหม เราก็ต้องฉลาดหาดิกชันนารีมาเปิดนะคะ จะคุยยังไงกับฝรั่งบางที Google มันก็มีวิธีแปลมันก็มี ประโยคแปลสำหรับเราถูกมั่งไม่ถูกมั่งก็ประมาณคร่าวๆประมาณนั้น มันก็สื่อสารกันได้ หรือเราไม่อยากอยู่นิวซีแลนด์อุ้ยผู้ชายนิวซีแลนด์ไม่หล่อเลยอะไรอย่างนี้เฮาก็อยากได้ อ่าแคนาดาสมมุติว่าเราก็ไปหาประเทศแคนาดา ไหนไปเปิดดูซิเลื่อนเลื่อนเลื่อนผ่านดูซิดูหน้ามีใครน่าสนใจไหมแคนาดาอย่างนี้แล้วแบบนี้ค่ะ คุณอยากได้แถบไหนคุณก็หาเอาในเว็บไซต์นั่นแหละค่ะ เว็บไซต์หาคู่หาเมียนั่นแหละค่ะ ทุกวันนี้ไม่ยากจะเป็นแบบนี้ค่ะ การหาผัวหาเมียต่างประเทศง่ายมากทุกวันนี้คือหาในเพจค่ะ เพจหาคู่ค่ะ เอ่อทีนี้มาดามก็ไปถามน้องๆเขานะคะว่า อ่าการที่เราได้ผัวฝรั่งเราเจาะจงประเทศไหมหมายถึงว่าเขาเลือกประเทศไหมเมื่อกี้พูดจบไปแล้วนะคะว่าอาอยากได้ประเทศอะไรแล้วก็เจาะจงหาประเทศนั้น แต่บางคนเราอยากได้ประเทศนอร์เวย์อย่างนี้ค่ะ สมมุติว่าอยู่ในหัวสมองของเรานะคะอู้อยากได้ผัวคนนอร์เวย์ว่ะ ประเทศมันงามไม่ยังสิ เราก็แต่บางทีมันก็ไม่ได้นอร์เวย์นะคะ เพราะว่ามันจูนกันไม่ติดค่ะ <laughs> มันก็บ่ได้เด้ค่ะ มันก็อาจจะไปได้ออสเตรเลียอย่างนี้ก็มีค่ะ นี่ก็คือเหมือนเหมือนกับแบบว่าอ่าบุพเพสันนิวาสอะไรอย่างนี้นะคะ สิ่งที่เราเราอยากจะได้เราก็ไม่ได้ไอ้สิ่งที่เราไม่คิดจะได้เราก็เสือกไปได้ประมาณอย่างนี้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้มันก็คือก็คือเป็นรสชาติของของชีวิตอย่างหนึ่งนะคะ ทุกวันนี้อะไรมันเปิดเสรีไปหมด มันไม่มีความยุ่งยาก มันมีความง่ายขึ้นง่ายขึ้นแล้วก็ง่ายขึ้นค่ะ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าจะได้ความสนุกเพลิดเพลินมั่งนะคะถ้ามักถ้าหยังกะกดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้องมาดามก็สิเอามาเว้าให้ฟังจังซี่นะคะเรื่องซุ่มแม่ยิ่งอยู่ต่างประเทศซุ่มแม่ยิ่งได้ผัว หรือประสบการณ์ที่เฮาผ่านมาจังซี่เด้อค่ะ คือพวก NORWAY มันอยู่กินจังไดหยังซี่ซุ่มฝรั่งหัวแดงมันเฮ็ดอีหยังกันจังซี่ค่ะก็สิมาเว้าให้ฟัง อ่าซุ่มแม่ยิ่งไทยสิที่ได้ผัวฝรั่งแล้วก็เอาลูกมานำนี่ก็ อ่าซุ่มผู้ชายหมู่เจ้าเป็นพ่อกะ เซ็นให้เขาเอามาให้เขามาโดยดี อย่าไป อย่าไปกะ อย่าไปกันไปกีดขวางอนาคตของลูกนะคะ มาดามเองก็เคยมีเรื่องมีราวกับพ่อของเด็กก็คือแบบว่าเขาไม่ยอมเซ็นให้อย่างนี้ แต่ว่าให้ลูกมาเถอะค่ะ อยู่ต่างประเทศนี่มีชีวิตอยู่ดีกว่าประเทศไทย ฟันธงเลยค่ะ แน่นอนอยู่ประเทศไทยมันอาจจะมีความสุขดี แต่อนาคตมันไม่มี อยู่ต่างประเทศมันมีสวัสดิการทุกอย่างมีมีอะไรหลาย ๆ อย่าง แล้วก็มีความปลอดภัยสำหรับลูกของเราด้วยนะคะ ให้เข้ามาค่ะ อย่าไปกีดขวาง อย่าไปขวางทางเขา ให้เขามาค่ะเรื่องเรากับเมียของเราอาจจะเกลียดชังกันอาจจะโกรธกันกันก็ทิ้งมันไว้ข้างหลัง เรื่องลูกต้องยกไว้ที่หนึ่งนะคะ อันนี้มาดามขอฝากด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้มาดามด้วย แล้วจะเอาอะไร ใหม่ ๆ หรือประสบการณ์ต่างๆ มาเล่าให้ฟัง เด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ